อ่า วันนี้เราจะมาเล่นเกม แต่งประโยคแล้วก็ทาย ทายปัญหาช่วยเหลือปัญหา อ่าน้องพายขยาว อ่า ห้ามมองนะ อ่าเอาไหน จับได้นะ ห้ามมองหลับตา อ่า หลับตาได้คำไหนหยิบมาเลย อ่า ได้เป็นคำหรือได้เป็นประโยคดูสิ ได้เป็น
คน
ไม่เป็นไร
เรียน
ได้คำว่าเรียนอ่ะแต่งประโยคสิคำว่าเรียน
น้องพายชอบเรียน
เออ น้องพายชอบเรียนอะไร
เรียนหนังสือ
โอเคเก่งมาก ได้หนึ่งคะแนนรับรางวัลไป
แล้วรางวัลซอสอะไร
น้องพาย น้องพายชอบเรียนหนังสือเยี่ยมเลย อ่ะต่อไป ต่อไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลา จะได้คะแนนเยอะๆ ห้ามห้ามมองสิหลับตา อะไร
ทำ ทำเอาเดี๋ยวทำเยอะเลย
อ่าเดี๋ยวทำเยอะเลย อยากทำเยอะๆใช่ไหมอ่ะ
บ้านดินน้ำมันไม่ได้
อ่า อ๋อ เวลาน้องพายปั้นดินไม่ดินน้ำมันไม่ได้ น้องพายจะทำยังไงดี
ขอข้อ
ทำไงดีลูก น้องพายจะแก้ปัญหายังไง
ขอ ขอบน้องพาย
อ่างั้นแม่มีให้เลือกข้อหนึ่งกรีดการ์ดโวยวายร้องไห้งอแง ข้อสอง บอกแม่หรือคุณครูให้ช่วยหน่อย ข้อสาม
สอง
พยายามปั้นต่อไปอดทน อะไรดี
ข้อที่สอง
ข้อที่สองคือ
บอกช่วย
บอกใครให้ช่วยบอกใคร
ขอช่วยให้แม่และครู
บอกแม่และครูให้ช่วยหน่อย พูดสิ
บอกแม่ให้ช่วยครูหน่อย
ไม่ใช่ บอกแม่
บอกแม่
และคุณครู
และคุณครู
ให้ช่วยหน่อย
ให้ช่วยหน่อย
อ่ามอง พูดสิบอก
บอกแม่ให้คุณครูช่วยหน่อย
บอกแม่และคุณครูให้ช่วยหน่อย
บอกแม่และคุณครูให้ช่วยหน่อย
โอเค ต่อไปได้สองคะแนน
อาหารอีก
อ่ะข้อต่อไป
หนึ่ง
อย่าเพิ่งเล่นเก็บเดี๋ยวเราไว้นับคะแนนทีหลัง อ่ะข้อต่อไป ห้ามมอง หลับตา ได้อะไร คำว่า
ครอบครัว
ครอบครัว แต่งประโยค ได้ได้ได้เป็นคำก็แต่งประโยคครอบครัว
น้องพายก็รักครอบครัว
น้องพายรักครอบครัว โอ้เยี่ยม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 อันนี้ ถูกใจมาก ให้พริกไปเลย
ให้พริกตา
อ่า อ่าเอามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปสนใจของรางวัลมาจับจับจับคำถามก่อน จับคำถามก่อนได้แค่สามข้ออยู่อ้าวรีบรีบเดี๋ยวหมดเวลาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวเดี๋ยวห้ามมองห้ามมอง จับจับ จับ เร็วจับไปเลยอ่ะจับมา จับ ได้อะไรดูซิอ่านด้วย
ได้
เร็วเร็วได้อะไรครับ อ้าวเร็วอ่านได้อะไร
ใช่
เร็วได้เป็นคำหรือได้เป็นประโยคปัญหาเร็วเร็ว
นั่งเล่นอยู่แล้วไฟดับ
นั่งเล่นอยู่ อ่าถ้า